สวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนในช่อง
สวัสดีค่ะนี่คือช่องอีวา
วันนี้เราก็มาเล่นซ่อน
แอบกันนะคะ ในหมู่บ้านนะอาซอยไหนมั่งซอย
ซอยซอยห้าซอยสี่แล้วก็ซอยสามนะครับผม
โอเคเราแบ่งเป็นทีมหญิงทีมชายนะคะ
เราไม่เราไม่มีเรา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  เราไม่มี GoPro นะคะทุกคนจะใช้แต่โทรศัพท์ของแต่ละทีมเพื่อถ่ายตัวเราเอง แล้วก็จะวิ่งกันแล้วจะแจ๊กกันแล้วจะแจ๊กแล้วก็จะแอบ
โอเค
โอเคเดี๋ยวเราไปเดี๋ยว
เราแบ่งทีมกันนะวิ่งถามอ่ะ
แบ่งแบ่งทีมก่อน อันนี้คือทีมหญิง
อันนี้ทีมหญิงนะคะมีน้องคนหนึ่ง
ทีมหญิงทีมหญิงอันนี้ทีมทีมชายทีมชายมา
ไอ้ทัน
อันมาเร็ว
มีน้องคนหนึ่งนะคะ
ทำไมทีมชายมีแค่สี่คนวะ
อันมาทีมชาย
ตัวเจ้าโจ
ทีมหญิง อันนี้เอ้ยมาว่าทีมทีมหญิงกับทีมชายนะครับ ชอบชอบทีมไหนคอมเมนต์มาเลยครับ
เม้นมันเลยเม้นมันเลย
ทีมหญิงทีมหญิง
ทีมหญิงอยู่แล้ว ทีมหญิงชนะ ชนะจริง
ทีมทีมหญิงกดหนึ่งทีมชายกดสองนะครับทุกคน
ไม่ต้องไปกดทั้งอันเลยดีกว่าไหม
โอเคครับไว้เจอกันนะครับ
โอเคค่ะทีมหญิงชนะ
ตาตาหน้าเราจะเป็นคนหานะ เอามาเอาของมา เออไม่เป็นไร เดี๋ยวตาหน้าเราเป็นคนหานะครับ ทุกคนไปซ่อนเลยไปเราไปนับประมาณหนึ่งร้อยหนึ่งร้อยไปนับนับนับมานั่งนับตรงนี้ เฮ้ยเอามาซ่อนแถวๆนี้นะ นี่ครับ อันนี้คือโต๊ะนั่งนะ นี่คือโต๊ะ
ถ้าเจอสามคน
นั่ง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 
ซ่อนได้ซอยไหนบ้างนะ
ได้อ่าซอยสี่แล้วก็ซอยสามแล้วก็ซอยห้า
สามสี่ ห้า
ซอยแต่ว่าห้ามออกห้ามออกเขต โอเคนะครับ อ่ะขออนุญาตนับแป๊บนึงนะครับ
ทุกคนเดี๋ยวเราก็จะไปแอบกันนะคะไปเลยตอนนี้เราอยู่กับสามทุกคนขออนุญาตวิ่งนะคะ ไปไหนซอยสามไหมซอยสามไหม ซอยสามเนี่ยเนี่ยเนี่ย ตรงซอยประมาณตรง
เจอแล้วนะครับ เจอแล้ว เฮ้ย เจอสองแล้วนี่ เฮ้ย เฮ้ย เราชนะแล้ว
โอเคค่ะ เราก็หาเจอกันแล้วนะคะต่อไปก็จะเป็นทีมผู้ชายเป็นคนรอดนะ
ตอนนี้เราก็หาเจอนะครับ เราไปเป็นทีมเรา เตรียมซ่อน
อืมไม่
ไม่มีอะไรแล้วครับก็คือเตรียมตัวซ่อนครับคุณนับเลยครับร้อยวิ
ไม่มีอะไรแล้ว
แล้วเมื่อกี้คุณเข้าไปโคตรลึกเลยแล้วผมหากันอยู่แค่ตรงเนี้ย เนี่ยผมหากันแค่ตรงเนี้ยไม่เป็นไรถือว่า
เราสองหน้าเป็นผู้นั้นตรงนี้แหละ
เราปรับหรือว่าเราปรับเปลี่ยน
เราแบบว่าเป็นผู้กันไป
เฮ้ยมา
ไหน
ไปไปไปเร็วๆไอ้เชฟไป ไปให้ดูเลยนะครับว่าเราเข้าซอย เราเราไปตรงไหนดีวะ
ตามเลย
เนี่ยเราไปตรงไหนดีวะ
ตามเร็ว
เราเราไปตรงไหนดีวะ
อะไรที่เขาตา
เดี๋ยวผมขอหาที่ซ่อนคุณครับตอนนี้เราก็มาอยู่ที่เออที่ซ่อนที่ซ่อนไหนเมื่อกี้มันไม่มีที่ซ่อนเลยผมแบบวิ่งหาแบบก็เลยยิบเลยยิบแล้วของมันใหม่คือตอนนี้ไม่รู้ฝั่งผู้หญิงเป็นไงบ้างนะ ไม่ไม่มันหาเราเราจะเริ่มหา ไม่ได้อะ ไม่มาที่ซ่อนนะไปยังไง ผมจะไปดูนะครับว่าอยู่นี่ ผู้หญิงที่ซ่อนที่ซ่อนไม่ได้ดูดิเมื่อกี้ผู้หญิงมาซ่อนตรงนี้แต่ว่าเราจะต้องเพื่อจะไปต่อไปอีกสองอะไรต่างๆก็ยังเป็นเอาจากไหนตอนนี้ใครอยู่บ้างก็ยังอยู่มีการ เมื่อกี้คุณว่าผู้หญิงแอบอยู่ที่ฉันนะ
เห็นคนอยู่ตรงนี้เว้ยเราไปดูกันทุกคน มันอยู่ตรงนี้ป่าวะที่เราแอบเลยนะทุกคน ดูซ้ายนี้ อ้าวคือหาย เข้าไปดูกัน ไม่มีอะทุกคน
ตอนนี้มันเกือบเจอผมเดินออกไปมันเห็นผมมั้งไม่รู้อะ ตรงนี้ออกมา เห็นเองไหมเห็นเองเฮ้ยอย่างนี้น่าซ่อนได้นะเห็นเองอะไรเห็นเองคนเดียว ไปแล้วมันหาไม่เจอไม่เอาไม่หาย ไม่หาไม่เจอแล้วตรงนี้มันหาตรงนู้นบอก แล้วกูเดินออกมาถนนไม่เห็นกู ตอนนี้เรากำลังจะไปดูนะว่าเออเขาไม่เห็นเราจริงป่ะ ตรงนี้เนี่ยมันขอแนะนำครับไม่ควรเล่นตอนกลางคืนนี่คือคำเตือนเลยนะควรเล่นแบบว่าตอนเช้าๆนะ ไม่อยู่แล้วบอกแล้วแล้ว ไม่ได้ไม่ได้โจรบอกไม่ได้แล้วกูกูออกมาไม่เห็นไม่เห็นผมกล้องให้กันก่อนกันเก็บภาพผมรอเก็บภาพตั้งนานอีบ้าจริงๆผมถ่ายช็อตนั้นนะ มันโดนแล้วโดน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 ไม่ได้โดนโดนเต็มเลยเมื่อกี้ โดนเต็ม อะไรไม่ได้หนีไม่ได้หนี
แล้วคน ก็เลยนะก็บอกกับทุกคนแล้วก็ไอ้แค่นั้นไม่ต้อง
อ๋อ
ไม่ไหนมากัน
ไม่ได้ผมบอกนะบอกแล้วไปเข้าไปแล้วใช่ไหมที่ไม่เจอเพราะว่าไอ้กันไอ้กันมันมันออกไปใช่ไหมทีนี้ เฮ้ยไอ้กันมันออกไปแล้วไอ้นี่มันก็เลยว่าไม่เห็นกูแล้วนี่ก็ไปแอบ
จบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ
ขอจบคลิปนี้ไว้เท่านี้ นะครับผมเพราะว่าเราจะ
เดี๋ยวไปต่อ อี พี สอง
อ่าเราไปเล่นน้ำกันนะครับทุกคน
ใช่
บ๊ายบายไว้เจอกัน
บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะบ๊ายบาย
กด subscribe ด้วยนะครับผม